สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสมิงต้ามีเมนูไข่เจียวเต้าหู้ไข่มาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ให้คุณเตรียมพริกสด 2 เม็ดและให้คุณใช้มีดหั่นพริกสดให้เป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ให้คุณเตรียมเต้าหู้ไข่ 50 กรัม ให้คุณหั่นเต้าหู้ไข่เป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณนำต้นหอมมาหั่นสั้นให้ได้ 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณตอกไข่ 2 ฟองใส่ถ้วย ใส่น้ำตาลทรายเศษ1/4ช้อนชาตามลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมูเศษ1/3ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนชา เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณใช้ส้อมตีส่วนผสมให้เข้ากัน มาให้คุณใส่ต้นหอมหั่นสั้น 1 ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่พริกสดที่เตรียมไว้ 2 เม็ดตามลงไปค่ะ ใส่เต้าหู้ไข่ 50 กรัม หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมคนเบาๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปประมาณ 1 ทัพพีค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่ส่วนผสมไข่ลงไปในกระทะ และให้คุณทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน เมื่อคุณทอดไข่เสร็จแล้วให้คุณนำไข่ใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูไข่เจียวเต้าหู้สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ